สำหรับคนอยากจะเฮ็ดนะครับ แบบคือจังอ้ายนี่ครับ
ครับ
เป็นสวนผสมผสานหรือบ่ปลูกผักกินเองนี่มันสร้างรายได้ได้บ่ครับเหลือกินเฮาจังขายนี่มันแม่นอีหลีอยู่บ่ครับ
ครับก็พออยู่ได้ครับเริ่มต้นเฮ็ดให้เฮา ฝึกเฮา
ครับ
เฮ็ดคือผมนี่ก็คอย หิวหดไปเรื่อยๆเอาไปมาเฮาก็เฮ็ดได้อดทนว่าซั่นนะสามารถคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆได้เรื่อย
ครับ อ๋อครับ
ส่วนรายได้ก็ เริ่มต้นก็สิยากแน่
ครับ
ก็ขายได้แน่พออยู่พอกินอยู่
ครับ
แต่ว่าคุมื้อนี่ก็มื้อละ300-400พออยู่ได้ครับ
แล้วสินค้าส่วนใหญ่เอาไปขายไสครับ
ส่วนมากอยู่หน้าบ้านครับ
อยู่หน้าบ้านเขาเอาเงินมาให้เฮาเองเลย
อยู่ มาเลยครับ
มีเท่าใดก็สิบ่พอแล้วเนาะครับซุมื้อนี้
ครับบ่พอออกตลาดบ่ได้ล่ะออกตลาดบ่ได้
<laughs> โอ้ ออกตลาดบ่ได้เลย
ครับ
ครับ
มื้อละ 400-500มื้อหมานก็1,000กว่าบาท
โอ้ครับอยู่บ้านเฮาก็รายจ่ายเฮาก็บ่ค่อยมีแม่นบ่ครับ
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ได้สบายเลย
ครับ
ครับผม แล้วอีหยังคือแรงบันดาลใจให้มาเฮ็ดตัวนี้ครับ
คือแต่ก่อนก็เป็นที่นาเคยปลูกเคยเฮ็ดนำพ่อนำแม่มาอยู่แล้ว
ครับ
ก็มาเห็นโครงการเพิ่น ก็ศึกษานำเพิ่นไปอบรมว่า เพิ่นก็ว่า เป็นแนวทางที่ช่วยได้ในวิกฤต
ครับ
เฮาก็ ค่อยเฮ็ดไปก็ได้ดีคือเพิ่นว่าอีหลี
ครับผม
ตามอิฐก็พอได้ใช้ได้จ่ายเอาไปเอามาก็มีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆครับ
ได้อยู่กับครอบครัวนำเนาะครับเนาะที่สำคัญ
ครับ ครับอยู่กับบ้านตลอดครับ
ได้อยู่กับลูกครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับมาพอกันกับบ่าวสลามทองเนตรนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับเป็นสวนผสมผสานนะครับ เป็นสวนต้นแบบเลยก็ว่าได้นะครับพี่น้องที่เพิ่นประสบความสำเร็จนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นไปทำความรู้จักนะครับกับเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับเนาะอ้ายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับอ้าย
ครับผมนายสำราญ ปลายเนตรครับเป็นยังสมาร์ทอำเภอเขมราฐปี63ครับ
ครับพิกัดอยู่นี่อยู่ไสครับ
อยู่ตำบลหัวหน้าครับ
ครับบ้านอิหยังครับ
บ้านหัวหน้าครับ
บ้านหัวหน้าตำบลหัวหน้า
ครับ ครับ
อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะ
ครับผม
ตอนนี้อายุจักปีแล้วครับ
อายุ42ครับ
42 ปี เมื่อก่อนเป็นจังไดมาจังไดครับ คือได้กลับมาเฮ็ดเป็นสวนผสมผสานแล้วก็ได้เข้าร่วมกับ Smart Farmer นะครับ
แต่ก่อนก็ปลูกกินทำกินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ้านเฮาธรรมดานะครับ
ครับผม
พอได้ดีโครงการเพิ่นมาในปี60โครงการผักอินทรีย์นะครับ
ครับ
ก็เลยมีความสนใจเข้าร่วมกับเพิ่นเฮ็ดมาได้ก็
อ๋อ
2-3 ปีแล้วแหละนี่
2-3 ปีแล้ว
ครับ
ครับ โอ
ยัง
้
การเดินทางยังอีกอยู่ <laughs> เฮาจะเริ่ม
แต่ว่าซุมื้อนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับแบบหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับพออยู่พอกิน
พออยู่พอกินแล้ว
ซ้ำมื้อละ300 400พออยู่ได้ครับ
ครับผม เมื่อก่อนเป็นพื้นที่แบบใดครับอ้ายอยู่แถวนี้
พื้นที่นาครับ
เป็นนาแม่นเลยบ่ครับก็มีแต่บ้านเฮาจั่งซี้บ่ครับอยู่จั่งซี้
เป็นนาครับ ครับ ครับ
อ๋อแล้ว
คอยปรับปรุงแล้วก็ถมขึ้นมาเรื่อย
ถมขึ้นมาเรื่อย
เริ่มต้นก็เริ่มต้นจากเฮาบ่มีทุนเนี่ยก็เริ่มขุดเอาเอง
ใส่แฮงเฮานี่บ่ครับ
ครับ
โอ้ เดี๋ยวพายามไปเบิ่งนะครับ อยู่ในนี่เฮ็ดหยังแหน่ครับอ้าย
ครับ ตัว
อยู่ข้างหน้านี่เฮาคืออีหยังครับ เป็น
คือเพาะพันธุ์พริกครับ
พริกบ่ครับ เป็นพริกพันธุ์หยังครับ
พืช พันธุ์หัวเรือครับ
หัวเรือ
พริกแดงหัวเรือ
พริกแดงหัวเรือ
ครับ
โอ้ เฮาเพาะจำหน่ายบ่ครับนี่
ครับเพื่อจำหน่ายเพื่อแจกจ่ายในกลุ่มครับ
เอาอ้ายครับ เป็นหยังเฮาคือใส่หลายต้นนะครับ
ใส่ <laughs> เพื่อเพิ่นอยากอันย้ายเอาเองครับ
อ๋อ เฮาสามารถลกถอนออกไป
ไปย้ายเป็นต้นละต้นสองต้นได้ครับ
ก็เลยเผื่อไปเลยบ่ต้อง
เพื่อความ
เปลืองถุงนำ
ครับเพื่อได้หลายต้น
อ๋อ ครับผม
ครับ
สำหรับผู้ใดอยากเข้ามาอุดหนุนหรือบ่
ครับ
ก็เข้ามาได้แม่นบ่ครับ
ครับเข้ามาได้ตลอดครับ
โอ
เป็นสาธารณะครับ
้ครับพี่น้อง ครับ
นั่นนี่ก็เป็นโรงเรือนครับ
โรงเรือนก็มีบ่ครับอ้าย
ครับ
ป๊าดพี่น้อง
โรงเรือนนี่สิเฮาสิเป็นหม่องกล้าผักก่อน กล้าผักแล้วก็ปลูกเป็นหม่อง
โอ้
เพาะต้นกล้า
หม่องเพาะต้นกล้าเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้
เทื่อย้ายต้นกล้าออกไปเบิดแล้วเฮาก็จังปลูก
สุดยอดเลยครับ ครับ มันมีผักหยังแหน่ครับอยู่ในนี่ครับ
ตัวนี้ผักกาดขาวห่อครับ
ผักกาดขาวห่อ
แล้วก็กวางตุ้งฮ่องเต้
อ๋อ ครับ
แล้วก็เป็นคะน้าดอก
ครับ
ครับ
ก็ลงหลายๆรุ่นแม่นบ่ครับอ้าย
ครับก็คะน้าเพื่อสับเปลี่ยนหมุนเวียน
เป็นพืชหมุนเวียนเนาะครับพวกนี้
ครับ ครับ
โอ
นี่ก็เริ่มถ้อนต้นออกไปปลูกแล้วครับ
ครับผม เฮาถอนเอาไปปลูกเรื่อยๆคือกัน
ครับ ครับยังใส่แบบโบราณอยู่ยังใส่แบบถอนต้นปลูก
ถอนต้นปลูกปกติเขาจะกล้าใช้ถาดบ่ครับอ้าย
ครับ ครับ กล้าใส่ถาด
แล้วเฮ็ดโรงเรือนจั่งซี้นี่ มันดีกว่าแบบว่าเฮาเฮ็ดปลูกใส่ถาดกลางแจ้งจั่งใดครับอ้าย
ดีกว่าก็คือหน้าฝนเฮ็ดได้ตลอดปีครับ
อ๋อ เฮาสิเฮ็ดได้ตลอดปีเลย
ครับแล้วก็มีการแมลง เป็นการแมลงเข้ามาโดยตรงได้อีกทางหนึ่งครับ
ครับ นี่คือข้อดีเนาะครับอ้าย
ครับครับ
แล้วเฮาใส่ทุนสูงปานใดครับอยู่นี่
นี่อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทครับ
40,000 บ่ครับนี่
40,000 บาทครับผม
โรงนี่ เฮ็ดเองบ่ครับหรือว่าเฮาจ้างเขานำ
ตัวนี้ของหน่วยงานครับ
ของหน่วยงานเขาส่งเสริมนำมันบ่ครับ
หน่วยงานส่งเสริมครับ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ที่ได้มีผักแบบปลูกได้ตลอดทั้งปี
ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
กลุ่มนำร่องเกษตรตัวอย่างครับ
อ๋อครับ บัดการเฮา กล้าอยู่นี่เฮาใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยจังไดครับดินเป็นแบบประเภทจังไดครับอ้าย
ดินเฮาเลือกเป็นดินร่วนครับ
ดินล้วน
เฮามาหมักปุ๋ยหมักที่หน่วยงานการเกษตรเพิ่นส่งเสริมแหละครับ
อ๋อครับ
หมักใส่ EM ใส่กากน้ำตาล
เฮาก็เฮ็ดเองแม่นบ่ครับ
ครับเฮ็ดเองเบิดครับ
โอ้ครับพี่น้อง
มันก็สิค่อยดีขึ้นมาเรื่อยๆดินเฮาสิค่อยร่วนขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับ
ในการปลูกสับเปลี่ยนหมุนเวียน2เทื่อ3เทื่อขึ้นไปมันก็สิค่อยดีขึ้นมาบ่เสื่อมสภาพครับ มีแต่ดีไปเรื่อย
อ๋อ ครับครับ ก็คือมันก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็
ครับ
ดีต่อ
ผู้บริโภค
เฮา ผู้บริโภคโดยตรงเลยนะครับพี่น้อง
ครับ
อยู่นี่เป็นอินทรีย์ 100% เลยแม่นบ่ครับไอ้
ครับครับ
อ๋อนี่ครับถ้าผู้ใดจะเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดได้แม่นบ่ครับโรงเรือนนี่
ได้ครับ
สามารถเฮ็ดได้คือกันเนาะครับเนาะ
ครับ
งบประมาณ 40,000 กว่าบาท
ครับ
ก็คือมีโรงเรือนซ้ำนี่ปลูกผักกินได้เบิดปี <laughs> โอเคครับอยู่นี่
ครับผม แม่โจ้เป็นผู้ตรวจรับรองอินทรีย์ครับ จากแม่โจ้
ครับเป็นของเมโจนะครับเนาะ
ครับ
โรงเรือนนี่มันได้จักปีครับ
ประมาณปีที่4ครับปีนี้
โอ้เฮ็ดมาแล้ว4 ปีแล้วโรงเรือน
4 ปีครับ
อายุการใช้งานเขาสิเฉลี่ยให้เท่าไหร่ครับ
ประมาณ5 ปีนี่แหละครับ
5 ปี
5 ปีถึง7 ปี อยู่ที่การบำรุงรักษาของผู้ใช้ว่าซั่นนะครับ
ครับผม ครับ อ๋อ แล้วตาลวดนี่ครับตามุงลวดนี่เขาใส่ที่ส่ำใดครับ โดยประมาณ
ก็ที่อยู่เด้ครับนี่ก็ มันเป็น
20บ่ครับ
ประมาณนี่แหละ ของหน่วยงานเพิ่นให้มาเลยผมก็บ่ได้
ครับเขามาเฮ็ดให้เลยแม่นบ่ครับ
สัก ครับครับ
อ๋อ โอเคแล้วครับ
ครับผม
ไอ้ครับแล้วบ่อม่วนนี่เขาเอาไว้เฮ็ดหยังครับไอ้
หอยขมครับ
บ่อหอยขมบ่ครับ
หอยขมหอยเชอรี่ แล้วก็ ไว้ ใส่โตพันธุ์สัตว์ครับไว้ขาย
อ๋อในฤดูกาลแม่นบ่ครับ
ในฤดูกาลนี้
อ๋อ ก็คือ
ประมาณเดือน5เดือน6บ้านเฮานี่แหละก็เริ่มสิเอาตัวปลาตัวกบมาไว้ขายเพิ่นแล้ว
อ๋อขายกับหน้าร้านหน้าบ้านเขาเลย
หน้าบ้านเลยครับ
โอ้ครับผม
พี่น้องบ้านเฮาก็เริ่มฮู้จัก กลุ่มแน่แล้ว
ครับ
เริ่มเข้ามาซื้อฮอดอันบ้านฮอดสวนแล้วว่าซั่นนะ
อยู่นี่เขาเลี้ยงหยังแหน่ครับบัดนี้
ส่วนมากก็สิเลี้ยงปลาครับเป็นตัวหลักเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย
ปลานี่มีปลาหยังแหน่ครับ
ปลาดุกปลานิ่นปลาตะเพียนครับ
ปลาดุก ปลานิ่น โอ้ในเลี้ยงในกระชังนี่บ่ครับ
แล้วก็ ปลาหมอเทศครับ
เขาเลี้ยงโดนปานใดครับนี่ม่อนนี่
ประมาณ3 เดือนครับ
3 เดือน
ครับผม
ก็ได้จับขายแล้วแม่นบ่ครับ
ครับครับ
แต่ละกระชังนี่บ่คือกันแม่นบ่ครับ
บ่คือกันครับเฮาเน้นห้ลากหลายเน้นขายง่ายครับ
โอ เน้ นหลากหลายเน้นขายง่าย
พี่น้องมาผู้นึงอยากปลาแนวนึงผู้นึงอยากปลาแนวนึง
ให้มี
เฮาเตรียม
ครบจบในทีเดียวเลยแม่นบ่ครับ
ครับเตรียมตอบรับกับอันความต้องการของลูกค้าครับ
โอ้ยเฮ็ดดีแฮงครับพี่น้อง เป็นพื้นที่2 ไร่เนาะครับเนาะ
ครับพื้นที่2 ไร่ครับ
2 ไร่ที่มีครบเบิดทุกอย่างนะครับกบ
ครับ
ปูปลามีเบิด
ครับ อย่างละเล็กละน้อยอย่างละ
อย่างละเล็กละหน่อยตัวนี้ก็เป็นหมองเลี้ยงกบบ่ครับ
ครับ ครับครับกบก็ 200-300 ตัวแต่ละงวด
โอ้ หมองเลี้ยงกบครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ไว้กินไว้ขายคือกันแม่นบ่ครับ
ครับครับเหลือกินเฮาก็ขาย
แบบเน้นเป็นพึ่งพาเจ้าของ
ครับเป็นพึ่งพาเป็นการศึกษาก่อน
ครับ
ครับเพื่อขยายตัวในวันข้างหน้า
เหลือกินค่อยขายไป
ครับ
โอ้แปลงนี้
เป็น
คือมีดอกไม้นำครับ
พวกเพิ่น ครับดาวเรือง
เขาปลูกไว้เฮ็ดหยังครับดาวเรืองจังซี่
ขายคือกันครับขายได้
เอ้าขาย คือขายดอกจังซี่บ่ครับ
ขายดอกครับขายดอกขายพันธุ์
อ๋อปลูกขายดอก
เทื่อนั้นก็เก็บพันธุ์นี่ก็ได้
บันนี่ เก็บพันธุ์ต่อได้
ประมาณนั้นครับ ประมาณ5 ดอกเขาก็ขายได้10 บาท
โอ
เอาแพ็ก้กิ้งใส่ถุง
ครับผม
ดอกนี่เขาก็ขายดอกละ50 ตังค์ครับ
อ๋อ
ยามเพิ่น เฮ็ดพานพุ่ม ยามวันพระเพิ่นเอาไปไหว้พระจังซี่ก็มันก็มาซื้อเมื่อวานก็เบิดเก็บให้เพิ่น500 ดอก
ครับ แล้ว อ๋อ บันพวกผักนี่มาอยู่จังไดครับในใต้ต้นไม้ดอกไม้จังซี่ครับ
เพื่อพื้นที่ครับ
ให้เป็นผสมผสานของแท้เลยเนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับบ่ให้เสียพื้นที่ครับ
โอ้เดี๋ยวชมดอกไม้งามๆนี่มีผักกินพร้อม
ครับก่อนดาวเรืองนี่สิเป็นดอกครับ เฮาสิได้เก็บผักก่อนแล้วครับ
อ๋อครับผม
ครับ
โอ้มีหันมาหน่อย
ครับ <laughs> เจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านครับพี่น้อง โอ้งามแฮงครับเพิ่นเฮ็ดดีแฮงเลยครับพี่น้อง
ครับ
อยู่เขมราฐเฮานี่แหละครับพี่น้อง
ครับสวนผสมทั้งพุ่นคะน้า
เบิ่งดิ สวนผสม โอ้มีคะน้านำแม่นบ่ครับ
กวางตุ้งคะน้า แต่ว่าเป็นตอสองแหละครับ
ต่อสองแล้วอิหยังคือเอิ้นต่อสองครับรุ่นสองบ่ครับ
รุ่นสองครับเพราะว่าเขาตัดแล้วมันสิแตกหน่อขึ้นมาครับเขาสิเก็บได้อีก2
อ๋อ
งวด
คะน้าปลูกที่นึงเก็บได้สองเทื่อ
ครับกวางตุ้งนี่
โอ้ ก็คือ ผลพลอยได้สองรอบเนาะครับ
ครับครับ
อ้ายเนาะ
ครับ
โอ้อ้ายคือขยันแถมทั้งเบิดนี่มันเป็นดินแบบประเภทจังไดครับอ้าย
แต่ก่อนมันก็เป็นดินแกนๆดินที่ขุดขึ้นมาจากบ่อนะครับ
โอ้
เขาก็มาเอาน้ำหมักผสม กับอันปุ๋ยหมักขี้งัวขี้หมูเฮานี่แหละครับ
น้ำหมักนี่เฮาจะเน้นเป็นน้ำหมักอีหยังครับ
น้ำหนักส่วนมากใส่หอยเชอรี่กับหัวปลาครับ
โอ
นี่แหละครับ
้
ปุ๋ยหมักเฮานี่ก็ ขี้หมูนี่แหละที่เฮาเลี้ยงอยู่ในสวนในฟาร์มเฮา
โอ้มันจะล้วนซุยแม่นบ่ครับเป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้ง
ครับครับ ครับ
ปรับปรุงสภาพดินนำ
ครับมันจะเฮ็ดให้ร่วนซุยไปเรื่อยครับ
อ๋อครับผักก็จะเจริญเติบโตดีเนาะครับในแบบลักษณะแบบนี้
ครับ
นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้เขาก็ขุดออกไปขายบ่ครับ
ครับ ที่เขาเก็บไว้แล้วเขาก็ปีนแปลงไว้น้ำครับปีนแปลงไว้น้ำ
โอ้ยามนั้นเขาก็รดน้ำแปะไม้ได้เลย
รดน้ำปลูกเลยปลูกเลยครับปลูกซ้ำเลย
บ่ต้องเสียเวลาให้ดินมันแกบ
ครับ เท่านั้นก็รดน้ำ
โอ้นี่เป็นเทคนิคเลยบ่ครับนี่
เอาต้นกล้ามาปลูกเลยครับ
บ่ต้องมาค่อยพ่วนดินแล้วก็ทำแปลงใหม่
บ่ ครับ บ่ครับ
ห้วยเฮ็ดทีเดียวได้ทีละสองเลยผมฟังเว้านี่อยู่นี่นี่
<laughs> ครับ เบิดปีเลย
เบิดปีเลย
หมุนเวียนเบิดปีเลยครับ
โอ้เบิ่งดีครับบ่าวสลามออนซอนแห้งครับพี่น้อง โอ้ยครับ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  เป็นพื้นที่2 ไร่นะครับรอบบ้านเมื่อก่อนเป็น
ที่หน้าครับ
ที่นาแล้วก็ปรับเปลี่ยนมานะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ยเพิ่นคือเฮ็ดดีนะครับพี่น้อง
คอยขุดไป
ครับ
แล้วก็เฮ็ดไปปลูกไปเมื่อยก็พักครับไปเรื่อยๆครับ
ครับ โอ้มีหอสะพานย่างขามน้ำเนาะครับ
ครับ นี่ก็บ่อปลานิลครับ
ปลานิ่นก็อยู่ในกระชัง
ครับ
กินง่ายๆเลย
ครับอยู่ในนอกนอกก็มีครับ
ข้างนอกก็มีเขาก็ออกลูกออกหยังคือกันบ่ครับ
ออกลูกครับออกลูก
เป็นปลานิ่นที่บ่เป็นหมันแม่นบ่ครับ
เดี๋ยวครับตัวหนึ่ง
โอ้
<laughs> มัน บ่ย่านคนเด้
โอ้ปลาคอปลาธรรมชาติก็มีครับพี่น้อง
ครับครับ นี่เป็นปลาดุก ส่วนทางนี้
หลากหลายครับพี่น้องหลากหลายเลยเอ้าอ้อยนี่เป็นอ้อยพันธุ์หยังครับ
อ้อยนี่เป็นอ้อย กินสดครับ
กินสดก็คือเฮาคั้นเอาน้ำอยู่บ่ครับนี่
อ้อยกรอบอ้อยกรอบ คั้นน้ำก็ได้ครับ
คั้นน้ำก็ได้คือกัน
ครับ
ปาดพี่น้องเพิ่นเฮ็ดงามแฮงครับพี่น้อง
เป็นอ้อยที่อันเพิ่นสอนำงานบุญงานวัดนั่นแหละสอเป็นอันตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนั่นแหละ
อ๋อ ครับผม
ครับ ขายเป็นพันเท่ากับขายคอละบาทครับ
ขอละบาทก็ได้ขายคือกันบ่ครับม่วนนี่
ครับ ครับได้ขายครับ
โอ้ยเบิ่งดีครับพี่น้องเฮ็ดดีแฮง เบิ่งดีนี่ครับย่างไปนี่มีแต่ของกินของอยากเบิด
ครับ
เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
โอ้ยเบิ่งดีครับ
ปลูกสลับกันครับ
สลับ
<laughs> คือตัวนี้เบิดกับมะเขือ
บัดนี้เรื่องโรคแมลงนี่มันมีบ่ครับอ้ายเฮ็ดจังซี่
ก็มีอยู่ครับ
เฮามีวิธีการจัดการจังไดครับ
ก็อันเก็บออกแน่
เก็บออกนำ
กับต้น เป็นอันเพียเป็นหยังลงหลายๆนะฮะก็ถอนถิ่มเลย
อ๋อเฮาบ่ต้องเสียดายเฮ็ดเป็นเอาให้หอยให้หยังกินไปเลย
เพราะ ครับครับ ครับครับ
ให้ปูให้ปลาไปได้ โอ้บ่มีหยังถิ่มเลยเนาะครับเนาะ
ครับ เพราะว่ามันบ่ถึงเป็น
โอ้ยผักเพิ่นงามแฮง
บ่ถึงระบาด เพราะว่าเฮาเบิ่งคู่มือ
ครับ
เบิ่งคู่มือดูแลรดน้ำคู่มือเฮาเห็นว่าซั่นนะ
อยู่นี่ผ่านสายตาเฮาผ่านมือเฮาทุกต้นเลย
ครับครับ
โอ้ใส่แรงงานจักคนครับพื้นที่2
คันมัน
ไร่ปลูกของได้หลายส่ำนี่ครับ
สองคนกับลูกครับลูกสาว
เอ้า2 คนเท่านั้นบ่ครับ
ครับ
โอ้
ลูกสาวอยู่ม .3 <laughs> อายุ15
ครับ
16นั่น ยามเพิ่นเลิกโรงเรียนมาเพิ่นก็ซอยครับ
ก็มาซอยงานพ่อในสวนเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้นี่คือแปลงหยังครับผสมผสานคือกันบ่ครับฟังทางนี้
ครับ ตัวนี้เป็นกล้วยพันธุ์ครับเพื่อไว้ขายนอ
โอ้ กล้วยพันธุ์
ครับ
พันธุ์หยังครับ
ตัวนี้หอมทองครับ
หอมทอง
ตัวนี้กล้วยไข่ครับ
อ๋อก็จะมีหลายสายพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับตัวนั้นกล้วย นาค
กล้วยนาคก็มี
ครับ
พื้นที่อยู่นี่ก็คือใส่ บักจกอย่างเดียวบ่ครับนี่
ครับบักยก
บักจกขุด
ครับ
ปลูกไปทีละแปลงเฮ็ดทีละอย่างทีละหยังไปนี่บ่ครับ
ครับครับ
คือจังร่องน้ำมันสั่งกำลังลอกใหม่บ่ครับ
ครับขุดไปเรื่อยๆครับ
อ้าย โอ้
ขุดเอา
ขุดเอา
<laughs>
<laughs> เบิ่งดิครับพี่น้อง
มันลดมันเข้ามาบ่ได้ครับ <laughs> ครับ
ก็ต้องใส่แห้งเฮาเลยเนาะครับเนาะ
ถึงเข้ามาเฮาก็เสียเงินเฮา
โอ้ตัวนี้ ครับ
เสียเงินเฮาประหยัดต้นทุนไว้อันเฮ็ดแนวใหม่ครับ
โอ้เบิ่งดิครับเพิ่นขุดเองนะครับพี่น้อง
ครับคอยเอาขึ้นมาให้คู่มือคู่มือ
ครับ ขุดเองสวยงามแห้งแต่งได้พร้อมเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับแจ้งได้ท่วม
ตัวนี้มันเป็นคลองน้ำแม่นบ่ครับ
คลองน้ำครับ
ฤดูฝนน้ำก็สิไหล บริเวณแถวนี้นะครับพี่น้อง
ครับมันก็สิตกนี่แม่นตกแห้งมันก็สิบ่ขังอยู่นี่หลายมันก็ลงนี่ครับมันก็สิเฮ็ดให้ดินตัวนี้
ครับ
บ่หึมบ่เกิดเชื้อราครับ น้ำบ่ขัง
ก็เฮาก็ปลูกผักปลูกหยังได้ทั้งปีเนาะครับเนาะ
ได้ครับ
บักฮุ่งก็กำลังลงใหม่บ่ครับนี่พันธุ์หยังครับนี่
ครับกำลังลงใหม่ครับตัวนี้อันแขกดำครับ
แขกดำก็มี
แขกดำ
โอ
ต้นเก่าเพิ่นได้3
้
ปีแล้ว
มันก็เหมือนแบบว่าเฮาก็ต้องมีต้นเขาบ่ทันตายไป
ครับ
แต่ผลผลิตน้อยลงเฮาก็ปลูกตัวนี้
ก็ซ่อนขึ้น
เที่ยต้นนี้จะตายต้นนี้ก็ได้เก็บผลผลิตอีกแม่นบ่ครับอ้าย
ครับ ครับตามพื้นที่ว่างนะก็สิใส่ผักไปเบิดเลยผักพริก
โอ้จะเอาผักมาแซมเบิดเลยบ่ครับนี่
ครับผักมะพริกมะเขือใส่เต็มเลย
โอ้เบิ่งดีแล้วครับมีหลายอย่างหลายแนวโอ้กล้วยอีหยังครับเนี่ยคือเขี้ยใหญ่แท้
กล้วยหอมทองครับตัวนี้
ว้าด หอมทอง ป้าพี่น้อง ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอีหยังครับนี่มันคือมัน
มันก็ตามธรรมชาติมันนะครับนี่คือเราเอาใบไม้ใบ
จนเอาเสาค้ำไว้ครับพี่น้อง ตามธรรมชาติเลยบ่ครับนี่
หอมทองครับ
อ๋อเป็นแบบว่าปุ๋ยที่เขาใส่นี่เป็นธรรมชาติเลย
ครับครับนี่ก็ใบไม้ใบนี้แหละ
อ๋อ
ใบนี้ครับก็เอาขี้ปุ๋ยหมักขี้งัวขี้หยังเข้ามาใส่ธรรมดา
ครับ เป็นอินทรีย์วัตถุนะครับอ้ายเนาะ
ครับครับตัวนี้มันย่อยไปก็เป็นปุ๋ยคือกันครับ
ครับ
ใบมันเฮาก็บ่ถิ่ม
เป็น ครับเป็นกล้วยน้ำว้า
ครับ
น้ำเนาะครับเนาะ
ครับเฮาสิบ่เผาเลยขยะ อยู่ในสวนนี่สิเน้นบ่เผา
ครับ
ใส่เป็นอันคุ้มดินครับ
เป็นคุมดิน
คุ้มดินเป็น
ตัวนี้กำลังเตรียมแปลงบ่ครับ
ครับ
โอ
นี่กำลังเตรียม้แปลงนี่ก็เป็นแปลงผักเบิดเลยทั้งเบิดนี่
เบิ่งดีครับ เฮ็ดให้มันพอดีกับแห้งเฮาเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ
แล้วมันก็สิได้ผล
ครับ
พื้นที่น้อยแต่ทำเงินได้ทุกวัน
ครับ เอาเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮาบ่เร่งว่าสิเฮ็ดให้มันแล้วมื้อเดียวนะครับ
ครับ
ค่อยปลูกไป
ครับ
มื้อนี้ปลูกได้ซ้ำนี้เฮาก็เอาไปขายนำ
โอ้เบิ่งดีครับ
มื้อหน้าก็ปลูกใหม่อีก รดน้ำแล้วก็ปลูกใหม่มาทำต่อไปเรื่อยๆครับ
ครับผมเอาเลยนี่บักเขือพันธุ์หยังครับ
มะเขือยาวครับแต่ว่ามันเป็นปี2แล้วมันสิโละแล้วครับมันสิได้ตัด
ไอ้
เฮ็ดสาวใหม่ล่ะ
บักเขือม่วงบักเขืออันนี้แม่นบ่ครับ
เขือม่วงครับมะเขือยาว
โอ้ก็ได้ยังก็ได้เก็บกินอยู่เนาะครับเนาะทำสิกินป่นกินแจ่วนี่
เขือม่วงยาว ครับครับ
ได้เลยนะครับพี่น้อง
ยามต้นกล้ามันใหญ่เฮาจังสิตัดเฮาบ่ตัดเลยว่าซั่นนะเฮารอไว้กินเล็กกินน้อยซะก่อน
เพราะบ่ได้ซื้อเขานะครับเนาะอ้ายเนาะ
ครับครับเพราะบ่ได้ซื้อ
มัน นี่คือบัก พุทราพันธุ์หยังครับบักท่านพันธุ์หยังนี่
ตัวนี้นุ่มสดครับ
นมสด
มันมีนุ่มสดกับ้สามรส
โอ
ครับ
สามรสก็มีแม่นบ่ครับ
ครับ เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีซิมได้เลยครับ
โอ้
<laughs> ซิมได้เลยครับ
ครับผมโอ้หน่วยใหญ่แห้งครับพี่น้อง
ปีแรกครับนี่
ปีแรก
ปี
เพิ่งปลูกแม่นบ่ครับ
ครับประมาณอัน10 เดือนนี่แหละ
10 เดือน
เริ่มออกหมากให้กิน
โอ้ยมีกินทุกอย่างเลยเนาะครับอ้ายเนาะ
ครับ
ช่วงนั้นก็สิมีหน่อไม้หน่อไผ่หยังออกคือกันบ่ครับนี่
ครับ นี่ครับภาย3 เดือน
ไผ่3 เดือน
ครับ การเฮารดน้ำก็เป็นนอตลอดปีครับตัวนี้
บรรยากาศดีแฮง โอ้ถ้ามีน้ำนี่ก็คือได้ผลเลย
ครับ
มีกินตลอดปีเลย
ครับครับ
ในหันก็มี ปลาธรรมชาติมีปลาเลี้ยงในกระชังก็มี
ปลา กระสัง ครับ
อุ้ยไอ้
แหล่งน้ำใสครับตัวนี้เป็นแหล่งน้ำใส
<laughs>
แล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงหอยมีเบิดคือกันในนี่
ครับ
ปลาก็ลงข้างนอกแน่ข้างในแน่
เป็นธรรมชาติไปเลยเนาะครับเนาะ
เป็นธรรมชาติครับ
โอ้ย ลึกส่ำใดครับนี่
ตัวนี้ประมาณ5 เมตรครับ
5 เมตร
ครับ
ป๊าดมุมแรงอยู่บ่ครับนี่
มุมครับ
หรือเราต้องเติมน้ำอยู่บ่ครับ
บ่ได้เติมครับมันอยู่นี่บ่มีอันเรื่องน้ำเติมครับ
อ๋อก็คือเราใส่แต่น้ำฝนแล้วก็ขุดสระ
น้ำฝนกับประปากับประปาครับน้ำ
อ๋อกับ ประปานะครับพี่น้อง
ครับน้ำบาดาลบ้านเฮา
เราปลูกบักทันนี่เราปลูกจักต้นนะครับ
ปลูกประมาณ20ต้นครับ
20 ต้นอย่างละเล็กละน้อยเนาะครับพวกไม้ผล
ครับ เริ่มไปที่10ต้นทุกอย่างหลัก10
หลักสิบก่อนเลย
หลัก10ทุกอย่างเฮาอยากหยังเฮาก็ปลูกไป
ครับ
อย่างละ10ต้น5ต้น
อย่างละ10 ต้น โอ้ เฮ็ดดีแฮงครับ
ส่วนมากสิปลูกผสมปลูกแซมครับ
ครับผม
มันให้มันหลากหลายคือนี่ก็มาเขียบหนังก็แซมไว้ตามระยะมันจังซี่
แต่ระยะจะมี
ครับ
ให้เห็นเลยว่ามีการวางแผนอย่างดีแม่นบ่ครับนี่
ครับครับ
มีกล้วยถัดออกไป
เพราะว่าตัวนี้เพิ่นสิอยู่ นำเฮาได้ประมาณ3 ปี
3 ปีแม่นบ่ครับกล้วยนี่
3 ปีเฮาก็เริ่มได้ย้ายต้นปลูกใหม่แล้วตัวนี้เพิ่นสิขึ้นแท่นครับเมื่อม้วนนี่เพิ่นสิขึ้นแท่น
ครับ เห็นเอาปอกมาวางไว้จั่งซี้บางทีเราก็ตักหดคือกันบ่ครับนี่
ตาโคดครับ
โอ้ใส่ตักหดเอาบ่ครับนี่
ครับตาโคดครับ
โอ้
<laughs> บ่มีสปริงเกอร์ครับบ่ได้ทั้งได้วางระบบน้ำหยด้
โอ เฮาก็ต้องอาศัยความขยันเฮาแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อ้าว สุดท้ายนะครับอ้ายมีหยังจะฝากให้ สำหรับคนอยากจะเฮ็ดนะครับ แบบคือจั่งอ้ายนี่ครับ
ครับ
เป็นสวนผสมผสานหรือบ่ปลูกผักกินเองนี่มันสร้างรายได้ได้บ่ครับเหลือกินเฮาจั่งขายนี่มันแม่นอีหลีอยู่บ่ครับ
ครับก็พออยู่ได้ครับเริ่มต้นเฮ็ดให้เฮา ฝึกเฮา
ครับ
เฮ็ดคือผมนี่ก็ค่อย หิ้วหดไปเรื่อยๆเอาไปมาเฮาก็เฮ็ดได้อดทนว่าซั่นนะสามารถค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆได้เรื่อย
ครับ อ๋อครับ
ส่วนรายได้ก็ เริ่มต้นก็สิยากแน่
ครับ
ก็ขายได้แน่ พออยู่พอกินอยู่
ครับ
แต่ว่าคุมื้อนี่ก็มื้อละ300-400พออยู่ได้ครับ
แล้วสินค้าส่วนใหญ่เอาไปขายไสครับ
ส่วนมากอยู่หน้าบ้านครับ
อยู่หน้าบ้านเขาเอาเงินมาให้เราเองเลย
อยู่ มาเลยครับ
มีเท่าใดก็สิบ่พอแล้วเนาะครับซุมื้อนี้
ครับบ่พอออกตลาดบ่ได้ล่ะออกตลาดบ่ได้
<laughs> โอ้ ออกตลาดบ่ได้เลย
ครับ
ครับ
มื้อละ 400-500มื้อหมานก็1,000 กว่าบาท
อ๋อครับอยู่บ้านเฮาก็รายจ่ายเฮาก็บ่ค่อยมีแม่นบ่ครับ
ครับ
ก็ถือว่าอยู่ได้สบายเลย
ครับ
ครับผม แล้วอิหยังคือแรงบันดาลใจให้มาเฮ็ดตัวนี้ครับ
คือแต่ก่อนก็เป็นที่นาเคยปลูกเคยเฮ็ดนำพ่อนำแม่มาอยู่แล้ว
ครับ
ก็มาเห็นโครงการเพิ่นก็ศึกษานำเพิ่นไปอบรมว่า เพิ่นก็ว่า เป็นแนวทางที่ช่วยได้ในวิกฤต
ครับ
เฮาก็ ค่อยเฮ็ดไปก็ได้ดีคือเพิ่นว่าอีหลี
ครับผม
ตามอิฐก็พอได้ใช้ได้จ่ายเอาไปเอามาก็มีเงินเก็บเล็กๆน้อยๆครับ
ได้อยู่กับครอบครัวนำเนาะครับเนาะที่สำคัญ
ครับ ครับอยู่กับบ้านตลอดครับ
ได้อยู่กับลูกครับ แล้วซุมื้อนี้มีความสุขหลายบ่ครับ
ก็ประมาณหนึ่งอยู่ครับคิดว่ามีอยู่
ประมาณนึง <laughs> ก็คือบ่เครียดเนาะครับเนาะ
คิดว่ามีความสุขอยู่ครับ บ่เครียดบ่เครียด
บ่เครียดเรื่องเงิน
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆใช้ชีวิตอยู่แบบ
ครับ
อยู่ในสวนสร้างความสุขให้กับเจ้าของมื้อละเล็กละน้อยไปได้อยู่กับต้นไม้ที่เฮาได้
ครับ ครับ บ่ค่อยมีเวลาได้ไปใช้เงินหรอกครับ <laughs> มีแต่อยู่กับสวน
โอ้ครับ
เช้ามากก็หดผักเก็บผักขายล่ะค่ำมากก็หดผักเก็บผักขายครับ
เฮาบ่ได้คิดเรื่องเงินเลยแต่เงินมาหาเฮาแม่นบ่ครับ
ครับ <laughs> แทบบ่อยากออกไปตลาดนะครับ <laughs> ครับ
โอ้ดีหลายครับ สุดท้ายนะครับบ่าวสลามก็ขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งในสวนนี่ก็มาได้บ่ครับอ้าย
มาได้ครับ
มาศึกษามาแลกเปลี่ยนความรู้ได้
ครับศึกษาเรียนรู้ได้
หรือสิมาอุดหนุนมาเบิ่งต้นแบบเพิ่นเฮ็ดนะครับเพิ่นเฮ็ดจังไดคือสามารถมาเติบโตได้ตอนนี้เท่าซุมื้อนี้นะครับพี่น้องก็สามารถเข้ามาได้นะครับยินดีต้อนรับเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ยินดีต้อนรับครับ
สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะครับขอบคุณอ้ายอีกทีนึงนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับที่เป็นแรงบันดาลใจนะครับ สำหรับคนกำลังที่มองหาแล้วก็จักสิเริ่มต้นจังใดเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม ครับ
เฮ็ดจากหน่อยๆก่อน
ครับผม
แห้งเจ้าของแล้วก็ความขยัน
ครับ แห้งเจ้าของ
เอาใจใส่นะครับพี่น้องอย่าลืมจุดนี้นะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม
แล้ว